สวัสดีครับสวัสดี f อฟซีท่างช่องพหั c ช a n แนลครับมือนีครับวันที่4เมษายน2 5 68ครับมือนีครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ท่างช่องครับผมเป็นของ FC ฟซีภูเก็ตนะครับงวดที่แล้วให้มาครับหลักร้อยหกับ4ไม่เข้าครับหลัก10 7กับ9ครับหลักหน่วยครับ0 68นะครับ บนเด่นที่7ครับจับคู่ให้นะครับ707678ครับเข้าที่7887นะครับเมือขึ้นนีครับผมเนาะเพิ่นทุมมากเพิ่นว่าพ่หัดพี่ถูก7887นะแต่ว่าพี่ถูกไม่เยอะนะพ่หัดพี่ถูกแค่ห้าหมื่นเองเครับผมเนาะนี่ครับเพราะว่าเพิ่นหนักที่7007เเยอะมากครับผมเนาะ คนแจ้งข่าวแม่ครับผมนี่ครับคลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแหงแน่ครับผมเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับแต่ว่าไปหาหมอมาแล้วครับผมเนาะไปฉีดยามาแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้วันที่สี่แล้วก่อนอื่นครับมีเอฟซีทั้งสองถามมันเยอะแากครับผมเนาะพระหัตช่วยตาม fc โคราชแท่หน่อยนะนี่ครับ fc โคราดนะครับถ้าจับชุดเต็มนะครับจะได้ที่หกสามนะครับล่างครับเลขออกสามหกนะครับส่วนบนของ fc โคราดครับหลักหน่วยครับหกเจ็ดแปดนะครับผมเนาะมาทั้งสามตัวนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมเนาะจะลงของ fc โคราดให้ fc ทั้งสองครับเพาะว่าครับ เบอรเซอร์นี่ครับผมเนาะเพิ่นโทรมากครับผมเพิ่นว่าพระหัตลงคลิปเป็นพี่เลยนะอย่าลืมนะแต่ว่าเอาคลิปล่างไปก่อนนะส่วนบนรอก่อนครับผมเนาะเป็นแจงเขามม่ครับผมคลิปต่อไปนะครับเป็นของ f อฟซีโคราชนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะผมลงคลิปของอผมลงคลิปที่ว่าของแม่สลับบุรีไปนะนี่ครับที่ว่าติดล่างนะครับติดล่างครับผมเนาะนี่ครับเลขติดล่างของแม่สลับบุรีนะครับเอาหลักร้อยครับผมเนาะเอาหลักร้อยครับ บวกหนึ่งคงที่ครับนี่ครับอย่างเช่นวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะครับนี่ครับเลขออกแปดหกสามใช่ไหมเอาแปดบวกหนึ่งครับก็ได้เก้าครับเก้าศูนย์หนึ่งสองเลขออกห้าหนึ่งนะครับนี่ครับผมล่องใยผมล่องไรยอนหลังเบงคกับผมเนาะประมาณสามสิบงวดครับสามสิบงวดผิดประมาณแค่สี่งวดเองนนะครับ นี่ครับสูตรนี้นะครับสี่ตัวมาตัวครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับสามสิบงวดร้อนหลังครับผิดแค่สี่งวดนะครับนี่ครับงวดก่อนเลขออกห้าหกสามเอาห้าตั้งครับผมเนาะบวกหนึ่งคงที่ครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกครับหกเจ็ดแปดเก้าครับล่างออกสามหกนะครับงวดนี้ครับ 7จ็ดแปดเก้าศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเลขติดล่างสูตรนี้เป็นของแม่สระบุรีนะครับอแม่สระบุรีแม่ครับผมพาเอฟซีทางช่องครับผมเนาะเอาแนวทางของ fc ภูเก็ตดีกว่าครับ fc ภูเก็ตงวดที่แล้วถูกเจ็ดแปดแปดเจ็ดครับห้าหมื่นครับผมนาอนี่ครับงวดนี้ได้มาแล้วครับงวดนี้ครับ fc ภูเก็ตนะครับบนอย่างเดียวนะครับหลักร้อยครับหกกับเจ็ดหลักสิบครับศูนย์กับหนึ่งครับหลักหน่วยครับห้าเจ็ดเก้านะครับ บนฟันที่0ครับ609 709ครับ09 07 09ไม่ใช่09 07 05ครับเน้นที่609แล้วก็09บนนะครับเนยนย้ำกับ FC ฟซทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วครับผมนอยแต่ว่ายังเจ็บข้ออยู่ครับผม FC ภูเก็ตนะครับคลิปต่อไปนะครับเป็นของ FC โคราชนะครับ FC ภูเก็ต หลักร้อยครับสิบบนครับหน่วยบนครับ 100. หลักร้อยงวดนี้ให้มาหกกับเจ็ดครับ หลัก10บครับ0กับ1ครับหลักหน่วยบนนะครับ5 7 9ครับ5 7 9นะครับผมดูก่อนบนครับเด่นที่0นนะครับบนเด่นที่0ูนย์ครับ เด่นที่0นย์นะครับชุด3าตัวครับผมชุด3ามตัว6ก9ูนยครับแล้วก็09 0ย์เนหนะครับ09นย์เเจ็หเน้นที่ เน้นที่ห0 9แล้วก็ศูนย์นะครับเน้นที่ห0 9 09ย์ครับลงวันที่16หครับผม16หทับสี่ทับห8นะครับผมเนาะวันนี้วันที่สี่แล้วใกล้สองการแล้วครับผมเนาะใกล้สองการแล้ว กล้สงการแลครับนี่ครับมาแคปหน้าจอเด้ครับผมเนาะของ FC ฟูเก็บนะครับเดี๋ยวผมตรวจดูก่อนนะครับผมเนาะว่าตรงกันไหมร้อยหกกับ7หลัก10บศูนย์กับ1 5 7 9งเดเก้าบนเด่นที่0ูนย์ลองหนึ่งนะครับนี่ครับหลักร้อยเด่นที่6นะครับ หลักหน่วยเน้นที่เก้าครับกัดถือว่าบนลายตัวครับผมเนาะบนให้มาแค่3คู่เองนะครับแต่ว่าเพื่อรแจงก,จงกว่าว่าหัดถ้า f อีทางช่องชอบก็ซื้อได้นะอย่างเช่น151719ครับผมเนาะเพื่นแจงข่าวแม่ครับนี่ครับถ้าใครชอบก็ซื้อได้นะครับ ครับผมเนาะจะวางงดนี้เพนว่าเด่นศูนย์นะครับเด่นที่ศูนย์บนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะเป็นของ fc โคราชนะครับล่างอย่างเดียวนะครับงมดที่แล้วล่างถ้าจับชุดเต็มนะครับจะเข้าที่หกสามสามหกนะครับนี่ครับชุดบนของ fc โคราชครับผมเนาะหลักหน่วยหกเจ็ดแปดครับมันด้วยกันเลยครับผมเนาะ เลขออก687ครับนี่ครับงวดที่แล้ว7 8ดถูก5้าหมครับงวดที่แล้วครับงวดนี้ครับกระสุดท้ายนี้ครับกระคออวยพ่นไห่เอฟซีทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้ครับเดินทางแถวขาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงลำรวยเงินทองกับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับหลักร้อยหกับ7หลัก10บศูนกับ1หลักหน่วย5 7 9เจ็ดเกบอกเนาะบนเด่นที่0 6 0ย์หกศูนย์เกเน้นครับเนนที่6 0 9แล้วก็0 9นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ